ดำ
ดำไม่มี
ขาวขาวคู่กัน
โอ้ย สู้สิโอ้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามโรงเรียนเมืองราชวิทยาคมนะคะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาออกสนามเหมือนเคยนะคะ อาจจะมีแบบกิจกรรมนี่เลย drift บอลซิกแซก มีนี่โค้ชพ่อโจ้นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพ่อโจ้ก็ตอนนี้คือพ่อโจ้ก็แบบว่า บอกคิวเด็กๆละ ก็อาจจะมีแบบเล่นรอที่แบบอยู่บน stand อะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราจะให้แบบ จับทีมนะคะ เพื่อจะแข่งรถจักรยานกันค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมละ3ใช่ไหม
ใช่
โอเค
โอ้นะ เฮ้ย
อย่าเพิ่งรอกล้องมาก่อน
โมกุลมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นู่นหลังไม่ตีกับโมกุลมาแล้วเดี๋ยวนะ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะคะไปหานะโอลา
เออ
ดำ
ดำไม่มี
ขาวขาวคู่กันสองคนนี้โอน้อยเออ น้อยเออ โอน้อยเออ
ฮะ
เหี่ยวออก
เมื่อกี้พี่ขาวขาวดำดำดำ
อะไร
เอา
มันก็ต้องเป็นคู่
จับคู่แข่ง
โอน้อยออกนักพี่คู่กับน้องหาว
ไอ้นี่คู่กัน คนเขียว นู่นมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครมานู่น ไบเกอร์โมโอโอมานู่นแล้วนะ ครับ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปนู่นแล้ววิ่งไปเอาเป๊ปซี่กัน นี่ครับเป็น
นักกีฬาพร้อม
การแข่งขันนะคะทุกคนแข่งมาแล้วก็มาเตะบอลนะคะทุกคนดูนะ
จักรยานเตะฟุตบอลนะครับ
ระหว่างปี กัสนะคะปีกัสปีกัสปี
1 2 3 มาเลย
กัสนะคะมาเร็วโอกมาเร็ว
มาแล้วครับ
ไผอิสนะไผอิสนะเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับปีกัสเฮ้ยเฮ้ยไอ้
ใจไว้หน่อยใจ เฮ้ยเสื้อหลุดเว้ยเฮ้ยการแซงขึ้นครับ
เฮ้ยปีกัสเกิดอะไรขึ้น โอ้ยอุบัติเหตุเสยอุบัติเหตุเสย เอารถคันเขียวพี่มังกรลูก มาแล้วครับทุกคนมาแล้วหอบอะไรมากระตุ้งกระตั้งมาแล้ว
ผมมีอะไรจะบอก
เอ้ยระวังมันระเบิดนะ
อะไรของเขาวะอะไร
ผมมีอะไรจะบอก
ว่าอะไรว่าอะไร
ตอนวิ่งไปมีคนเชียร์ด้วย
ใครเชียร์
ผู้หญิง
เฮ้ยมีแฟนคลับเหรอ
อ้วนๆ
พี่เขาบอกว่าน้องเป็นคนดังเหรอ
แล้วบอกว่าเอ๊ะไปไปเยอะอย่างเงี้ย
เหรอ
เห็นอยู่
แม่ เพราะพี่เขาถามว่าน้องเป็นคนดังเหรอ
แล้วมังตอบว่าอะไร
ใช่ครับ
โอ้เนอะ ขำว่า
อะไรอะ
น้องเป็นคนดังเหรอ
ไม่มีการทำอย่างนี้นะ ไม่แม่ตีลองทำไหม
น้องเป็นคนดังเหรอ
ใช่ครับ
รอกันด้วยให้มันสูสีหน่อยอย่าให้มันขาดกันเยอะ
รอบนี้นะคะเป็นรอบของพี่มังกรกับเจียนหาวนะคะทุกคน ปั่นมาเตรียมตัวพอโจจะให้สัญญาณเสียงนะคะ มาแล้วมังกรเจียนหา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 วสูสีดูดีสูสีดูดีใครเตะบอลก่อนบ้าเฮ้ยอ้าวบอกว่าโอ้ย
เอายัง
มาครับ
เอายัง
มุมใครมุมมันครับ ปาปาเลซี่เยอะครับดูดิทุกคนแม่ ช่องโมกุลก็มาแล้วครับ ช่องจ่าโจเดอร์นะครับ จ่าโจเดอร์นะครับ ทีมงาน มาเลี้ยวบอสซิ่งบอสซิ่งอะตอมบอสซิ่งอะตอมบอสซิ่งอะตอมคู่พี่น้องครับคู่นี้คู่พี่น้องสูสีสูสีสูสีโอ้ โอ้ โอ้ยข้างหลังครับพอข้างหลังกระจุยกระจายเจ็บไหม เป็นไง
บอลมันนั่นเหรอ
เฮ้ย เป็นไงอะ ตอมเจ็บไหมลูก ไม่เจ็บมันเป็นหญ้า ไอ้บอสเราเจ็บไหม โอ้ย
ขอแข่งกับพี่ปานเนี่ย
เจอนี่
โดนเนี่ย
มังเอ้ยเอ้ย
มันจะกัดเนี่ย
เออมันจะกัด
เนี่ยดูนี่โมบอกว่าจะแข่งกับปานอะ
ใคร โมเหรอ
เอาจักรยานไปเปลี่ยน
พี่มังกรครับ พี่มังกรแจกเลยครับ
แก้วหน่อย
แจกน้ำครับแจกน้ำ
ชนแก้วกันแล้วครับเติมพลัง เอามงคลขึ้นได้ไหมเนี่ยมงคลขึ้นได้ไหม
ได้ไหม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 ไอ้จอยจอยน้อยจอยน้อยไปแล้วขึ้นไปนั่งบน เอาจอยกับจอยชนแก้วหน่อยเปิดตำแก้วตำแก้วตำจอกไป
ก็แล้วทุกคนนั้น ผู้ที่อยากมาเล่นตั้งนานแล้ว
อยากมาเตะบอล
ไอ้กัดมันมักเตะบอลขนาดกัดเอ้ยกินน้ำก่อนลูก
ตอนที่มัน พี่ไม่ได้มาถ่ายคลิปนั่นไปเตะบอลด้านล่าง
เหรอ
เป็นสนามหญ้าอยู่
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
จุ๊บเอาก็ได้
เรามี
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
กลับมาถึงบ้านแล้วครับทุกค
ลูกบอลไปบ้านพี่ทั้งสองอันเลย
น ค่อนข้างค่ำเลยนะครับ
แล้ว